วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ฉีดวัคซีน
เข็มแรกที่ไหน
เข็มแรกเซ็นทรัลฟลอเรสตา
ภูเก็ตใช่ไหม
ภูเก็ต
อืม
ดูเดี๋ยวจะอัปเดตตั้งแต่ เริ่มฉีดแล้วก็หลังฉีดจะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าใครกลัวก็คอยติดตามดู
คอยติดตามนะคะ
ว่าคอย มันจะมีอาการยังไง
เสียว ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะเซ็นทรัล
ทำไมไม่ลงข้างล่างเราไม่เข้าใจ
เออ รถก็ไม่ได้ติดอะไรในวันอาทิตย์
ลงข้างล่าง
ของเราคิวนัดฉีดบ่าย 2นี่ค่ะเซ็นทรัล
จอดข้างนอกเลย รถจอดเยอะอยู่นะ
ถ้าฝนตกก็กลับไง ก็จอดข้างในกันทั้งนั้นแหละ มีรถพยาบาลเตรียมพร้อมค่ะ
จอดข้างหลังเดี๋ยวไหม
ข้างหลังอะไรอยู่ หรือว่าข้างบนอ่ะ
รถเยอะแน่นอนไม่ต้องกลัวเข้าไปข้างในอ่ะ รถเยอะนี่มาจอดลาน
โอ้ฝนตกเดินออกมายากอีก ดูด้วยว่าฝนกำลังจะตก
พนักงานร้านค้า จะลงตรงนี้เลย
หาที่จอดรถก่อนนะคะ
เข้าทางไหนวะ
เป็นไงใกล้แล้ว <laughs> ตื่นเต้น ที่อะไร ตรวจนะ ก็ติดอันนี้ให้ แล้วก็เข้าไปเขียนเอกสาร เสร็จก็มารอตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ รู้สึกยังไงเธอ ใกล้เข้ามาแล้ว
ปวดขี้ปวดเยี่ยวไง
รอคิวฉีดนะคะนั่งรอนะคะนั่งรอคิว ที่ตรวจเอกสารอีกทีแล้วก็ ตรวจวัดความดันนะคะ ตรวจความดันเสร็จก็มานั่งรอนะคะ ซักประวัติ แล้วก็ไปฉีดเลยค่ะ ฉีดแล้วนะคะ1 เข็ม <laughs> จุดพัก30 นาทีนะคะ พร้อมโหลดหมอพร้อม
ท่านที่อยู่จุดข้อแรกบัตรประชาชนของท่านติดสติกเกอร์วัคซีนโควิดเข็มแรกดวงสีส้มๆหลังบัตรประชาชนแล้วหรือยังเอาขึ้นมาเช็คนะคะถ้าเกิดยังไม่ติดยกมือค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เอาไปแปะให้ ข้อที่2ใบนัดรับวัคซีนของท่าน ท่านมีนัดรับวัคซีนเข็มที่2ในวันที่25มิถุนายนเจ้าหน้าที่ลงวันที่ให้ท่านถูกต้องแล้วหรือยังถ้ายังไม่ลงยกมือนะคะวัคซีนเข็มที่2ของท่านมีนัดวันที่25มิถุนายนส่วนเวลาเป็นเวลาเดียวกับที่ท่านลงทะเบียนเข็มแรกในเว็บไซต์ภูเก็ตต้องชนะค่ะกรณีมีการเปลี่ยนแปลงวันฉีดของท่านใดๆจะมี SMS ส่งแจ้งเตือนไปจากระบบนะคะไปยังมือถือของท่านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มี SMS แจ้งเตือนไปให้ยึดตามแบบเอกสารสีขาวและวันที่มาวันที่ 25 กลับมาพร้อมกับเอกสารสีขาวใบนัดใบเล็กนี้นะคะแล้วก็บัตรประชาชนด้วย
ฉีดวัคซีนได้ไหม
ข้อที่ 3 แอปพลิเคชันหมอพร้อม
ถ้ามีโรคสมอง
ถ้าเกิดเป็น LINE แอดหมอพร้อมเนี่ยจะค่อนข้าง error บ่อยแล้วก็ขัดข้องบ่อย
ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองต้องกินยาต้านเกล็ดเลือดก็สามารถรับการ
ง่ายๆที่สุดเลยคือเข้าไปโหลดใน App Store หรือ Play Store แล้วแต่คนว่าใช้ iPhone หรือว่า Android นะคะ
ฉีดวัคซีนได้ครับ ในกรณีของผู้ป่วยที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือดถ้าเกิดว่า
โหลดแอปพลิเคชันหมอพร้อมมาลงทะเบียนให้เรียบร้อย
ค่าการแข็งตัวของเลือด
ถ้าใครที่ลงทะเบียนแล้วมีปัญหาลงทะเบียนไม่ได้
ไม่เกิน 3 สามารถรับการฉีดวัคซีนได้เช่นกันครับ
ยกมือนะคะยกมือเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
กรณีของคนไข้ที่เป็นโรคลมชัก อาจจำเป็นจะต้องระวังเรื่องของไข้นะครับเพื่อเป็นผลข้างเคียงจากวัคซีน
เพราะว่าประวัติการรับวัคซีนของเราเนี่ยจะอยู่ในแอปพลิเคชันหมอพร้อม
ถ้าเกิดว่ามีอาการไข้ควรต้องกินยาลดไข้
วันนี้เราฉีดวัคซีนไป
เพื่อลด
เรียบร้อยแล้วแต่ข้อมูลยังไม่เข้าระบบเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่กำลัง
ภาวะของปวดเรื้อรังนะครับ ส่วนคนไข้ผู้สูงอายุ
คีย์ข้อมูลของทุกท่านทยอยคีย์นะคะเข้าระบบอยู่
ที่เป็นปัญหาเรื่องของโรคสมองเสื่อม โรคพาร์กินสัน
หลังจากนี้ไปอีกประมาณ 2-3 วัน
อัลไซเมอร์ ก็สามารถรับการฉีดวัคซีนได้เช่นกันครับคนไข้บางกลุ่มนะครับ
ท่านเปิดเข้าไปในแอปหมอพร้อมเนี่ยจะเจอประวัติรับวัคซีนของท่านนะคะ
เช่นกลุ่มภูมิคุ้มกันระบบประสาท
เมื่อเจอประวัติการรับวัคซีนแล้วให้เข้าไปทำแบบประเมินอาการ
มีความผิดปกติ อาจจำเป็นจะต้องปรึกษาคุณหมอที่ดูแล
หลังฉีดวัคซีนให้เรียบร้อย
อาการเหล่านั้นดูนะครับ ว่าสามารถ
มีอาการหรือไม่มีอาการอย่างไร
รับวัคซีนได้หรือไม่
ติ๊กไปตามคำถามคำตอบที่อยู่ในแอปพลิเคชันหมอพร้อมได้เลยค่ะ
ในกรณีของคนไข้บางกลุ่ม อาจจะมียาบางตัว ซึ่งเป็นยาที่จำเพาะ
ข้อที่ 4 คือการสังเกตอาการตัวเองปวดศีรษะเวียนศีรษะอยากอาเจียนคลื่นไส้
ผู้สูงอายุ การฉีดวัคซีน การที่เราผู้ใหญ่เนี่ย สามารถเข้ามารับการฉีดวัคซีนได้นะครับ
รู้สึกแขนขาชาอ่อนแรงไม่มีแรง
เราก็จะเป็นกลุ่ม ที่จะคอยปกป้องเด็กเล็กๆซึ่งเขายังไม่ถึงอายุที่จะเข้ารับวัคซีนนะครับ
หรือว่ามีผื่นขึ้นบริเวณที่แขน รีบยกมือเรียกเจ้าหน้าที่นะคะรีบยกมือเรียกเจ้าหน้าที่
เราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยดูแลปกป้อง
จุดสังเกตอาการนี้สามารถเรียกเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
ไม่ให้เด็กเกิดเป็นโรคร้ายถึงขั้นนี้ได้เช่นกันครับ
เรามีแพทย์แล้วก็
ในกลุ่มผู้สูงอายุ
พยาบาลนะคะ standby อยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดท่านกลับไปบ้านแล้วแล้วมีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นแบบรุนแรง
หรือกลุ่มคนไข้บางกลุ่มที่เขาไม่สามารถที่จะรับวัคซีนได้ เขาก็จะได้รับผลประโยชน์ครั้งนี้จากการที่เราเข้ารับวัคซีน
ท่านต้องไปพบแพทย์ หรือว่าไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ
ในกรณีของ ผู้ป่วยในโรคระบบประสาทนะครับถ้าเกิดได้รับวัคซีนแล้ว
บางคนอาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงเกิดขึ้นหรือท้องเสียมากกว่า
เกิดมีผลข้างเคียงหรือมีอาการไม่พึงประสงค์ใดๆนะครับ
5 ครั้งขึ้นไป ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่ามีอาการข้างเคียง
ให้รีบเข้ามาพบแพทย์เลย
มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเกิดท่านกลับไปมีไข้อ่อนๆไข้ต่ำๆมี
หากมีข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นก่อนการฉีดวัคซีนหรือหลังการฉีดวัคซีนนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาที่โรงพยาบาลได้
อาการครั่นเนื้อครั่นตัวเล็กน้อย
นะครับ
เหมือนเวลาเราฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ เราสามารถทานยากลุ่มอาการกลุ่มลดอาการปวด ลดไข้ได้ ทานยากลุ่มลดอาการปวด ลดไข้ได้ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามแต่ทานได้นะคะในเบื้องต้น แต่ถ้าทานแล้วยังไม่ดีขึ้น มีแต่จะรุนแรงขึ้น อันนั้นก็ต้องรีบกลับไปพบแพทย์เช่นเดียวกันค่ะ
โควิดรู้ไวรักษาหายและป้องกันได้ค่ะ ฉีดเสร็จแล้ว
ยังไม่มีอาการอะไรนะ
ยังไม่มีอาการ แต่เมื่อคืนนอนไม่หลับใช่ไหม
ใช่ นอนไม่หลับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ขอบตาดำเลยนี่ <laughs> อันนี้เรามาตอนกี่โมงนะบ่าย
กลัวกลัว
2นี่เสร็จตอนกี่โมง
บ่ายสอง สามโมงครึ่งแล้วจะ4 โมง
เออ
เดี๋ยวมาอีกทีเจอกันอีกเข็มหนึ่ง
เดี๋ยวจะกลับไป
ที่ 25
ดูอาการว่าจะเป็นยังไง คืนนี้จะผ่านไปได้ไหม โอเคค่ะ
ใครไม่สบายก็